อ่า
พอดีเอาน้องลูกสาวคนเล็กอะค่ะหนึ่งขวบหนึ่งเดือนไป ไว้เนอร์เซอรี่อะค่ะแล้วพอดีเห็นน้องโดนทำร้ายเห็นในกล้องนะคะกล้องวงจรปิดแล้วก็ทีนี้
คือคือทางศูนย์เขาเขา
ทำร้ายจากพี่เลี้ยงเหรอ
ให้ดูใช่ไหมเขาให้ดูกล้องได้ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะให้ดูกล้องได้แต่ว่าไม่มีเสียงแล้วก็
ไม่มีเสียง
replay ไม่ได้อะค่ะ
สิ่งที่เราเห็นคืออะไรฮะ
ขอไม่ระบุได้ไหมพอดีมันมีเป็นสัญญาค่ะคือแค่อยากจะแชร์เตือนแบบผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ที่เอา
อ่า
น้องไปฝากไว้อะค่ะอยากให้ดูกล้องเพราะว่าสิ่งที่คุณแม่เห็นก็คือ เด็กคนอื่นที่โดนมากกว่านะคะวันแรกก็คือเห็น
อันนี้ เป็นเนสเซอรี่ที่จะพูดไงมีคุณภาพหรือว่าเออยังไงอะ
แต่จะ ดังเอ่อ
คือดูดีเลย
คือไม่ได้ดังมากใช่ใช่ค่ะคือดีระดับหนึ่งก็คือเราก็ยอมจ่าย
อืม อืม
เด็กเยอะไหมคะ
แพงเขามีสองที่ค่ะก็เลยแบบจะแบ่งจะถัวเฉลี่ยจะไม่เยอะมากเราก็เลย
โอ้โห ก็มี branch มีสาขา
แล้วแล้ว
หลังจากมีเรื่องนี่เขาโดนไล่ออกไปยัง
ไม่ค่ะคุณแม่ก็เอาน้องออกวันนั้นเลย
อุ้ยมันก็
จริงๆเขาเขาน่าจะมี
เสี่ยงกับเด็กคนอื่นเนาะ
take action เนาะถ้ามันเป็นศูนย์ที่ดีอ่ะ
ก็ค่ะ
มันเกิดจากบุคลากรมันเกิดจากคุณครูพี่เลี้ยงใช่ไหมคะที่เขาทำร้าย
เออ
ใช่ค่ะใช่เขาก็
มันเกิดจากความบกพร่องใช่ไหมคะหรือ
หมาย
ไม่
อุบัติเหตุ
ถึงว่า
จงใจทำร้าย
เอาจริงๆก็คือเขา take action น้อยเกินไปอะค่ะก็คือแค่ตักเตือน
ใช่ คือการเป็นเนสเซอรี่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือมันโทษสถานเดียวฮะ คือต้องออกฮะ
ต้องออก
อันนี้คือคิดเองนะคะว่าเจ้าของเขาพอทราบบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะเคยดูกล้องเราอาจจะเห็นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่เห็นจริงๆหรออะไรก็ก็คิดค่ะ
มันเป็น
ว่าไม่เห็นจริงๆหรอ
เออ
อืม
เพราะ
ว่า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 เด็กมันโดนทำเขาน่าจะไม่ได้เพิ่งทำและทำครั้งแรกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ
คือผู้ปกครองที่น้องที่โดนหนักกว่าลูกของคุณแม่ค่ะเราสงสารเด็กคนนั้นนะคะมากกว่าเพราะว่าเราเราก็แบบว่าอยากช่วยแต่เราไม่รู้จะช่วยยังไง
เออ
คือพ่อแม่เขาไม่รู้เหรอคะว่าลูกเขาโดนทำร้าย
อะไรอย่างเงี้ย น่าจะไม่ทราบค่ะก็เลยงงว่าเออทำไมเขาไม่ดูกล้องหรอขนาดเราดูวันแรกเรายังเห็นเลย
อืม อืมอ่าแล้วยังไงฮะวันนี้ที่โทรมาเราจะพอช่วยอะไรคุณแม่ได้เอ่ย
อยากถามความเห็นว่าคุณแม่น่ะควรจะไปตามหาคุณแม่น้องที่โดนทำร้ายไหมคือไม่อยากให้น้องอยู่ตรงนั้นอีกแล้วอะพอเห็นแล้วแบบวันนั้นคือลูกตัวเองไม่ได้โดนหนักยังร้องไห้อะค่ะว่าคือสภาพน้องที่ในคลิปตอนนั้นคือน้องกลัวมากอะค่ะแล้วก็ไม่อยากให้น้องอยู่ตรงนั้นแล้วอยากบอกคุณพ่อคุณแม่เขาให้ดูคลิปอยากเอาคลิปให้เขาดูว่าน้องโดนทำแบบนี้นะ
มีคลิปไหม
เอาน้องออกมาดีไหม
มีคลิปไหมคุณแม่คุณแม่อัดไว้เหรอ
ใช่ค่ะคือคุณแม่ทัชสกรีนหน้าจอไว้ทั้งวันนะคะตั้งแต่เกิดเรื่องก็คือตั้งแต่เช้าก็คือทัชสกรีนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีคลิปเป็นช็อตเป็นช็อตสั้นๆที่อัดไว้นิดหน่อยแต่ด้วยความเขาไม่ให้
โอ้ดีจังเลยดีจัง
รีกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลย
แต่เรามีสิทธิ์บอกนี่เรามัน
อัด
บอกเลยฮะ
เป็นมันเป็นสิทธิ์เราอยู่แล้วนี่คุณแม่
บอกเลยครับคุณแม่ไปบอกเถอะเพราะถ้าคุณแม่เป็นผู้ปกครองคนนั้นคุณแม่ก็คงอยากรู้เหมือนกัน
อืม คุณแม่ถ้าเกิดว่า คุณแม่คนอื่นเห็นลูกคุณแม่โดนทำร้ายอ่ะคุณแม่อยากให้เขาบอกไหม
ใช่ไหมล่ะ
เออ
อยากค่ะ
เนาะใช่
นั่นแหละใจเขาใจเรา
อยาก
แล้วถ้าถ้าศูนย์ฟังอยู่นะฮะถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคุณอยู่นะครับกรุณาทำให้มันถูกต้อง ถ้ามันเป็นปัญหาส่วนบุคคลเอาคนนั้นออกเข้าใจป่ะ
โอ้ยนี่ต้องแจ้งความ
ใช่เพราะว่าถ้าศูนย์ไม่ไม่ลงโทษคนนั้นอีศูนย์ต้องโดนนะ
เออ คือศูนย์แสดงว่าคุณรู้เห็นเป็นใจที่จะดูแลเด็กด้วยวิธีนี้
ใช่ ให้บุคลากรแบบแบบนี้
เพราะฉะนั้นคุณควรทำให้มันถูกต้องฮะไม่ใช่มานั่งเซ็นสัญญากับคุณแม่แล้วห้ามเขาพูดแจ้งไปแล้วเขาก็ไม่ดำเนินการอะไรตักเตือนเฉยๆทั้งๆที่นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดกับการดำเนินธุรกิจเป็นเนอร์เซอรี่ฮะ
เอ่อตักเขาแจ้งแค่ว่าตักเตือนครั้งแรกที่คุยกันแจ้งว่าตักเตือนสามครั้งแล้วถึงจะไล่ออกแต่พอเหมือนมีคุณแม่ก็ก็พิมพ์ไปประมาณว่า ถ้าเด็กที่โดนหนักอย่างนั้นอะเป็นลูกของคุณแม่เนี่ย คุณแม่ขอแจ้งความเลยนะอะไรเงี้ย
เออ
คุณแม่มีส่งคลิปที่อัดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยพิมพ์กลับมาวันถัดไปว่าก็ขอโทษบาบานั่นแหละค่ะขอโทษทุกอย่างแล้วก็ บอกว่าตักเตือนครั้งเดียวแล้วจะอ่าถ้ามีครั้งต่อไปก็คือไล่ออกถ้ามีผู้ปกครองคนอื่นแจ้งแล้วเขาก็แนะนำให้เรา
คือการที่
ไปอยู่อีกสาขาหนึ่งซึ่งเราบอกว่าไม่ไม่เอาแล้วไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าคุณเก็บคนแบบนี้ไว้ในบริษัทของคุณนั่นแปลว่าบริษัทของคุณก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะเอาจริงแล้วนะเขาจัดการวิกฤตได้แย่มากเลยอะโอ้ตาย
อืม
นี่ว่าถ้าคุยกับทนายที่เขารู้เรื่องกฎหมายอะเหมือนว่าคุยก่อน
อืม
อืม
ว่าสมมติถ้าเราเอาคลิปเนี้ยไปแจ้งความอย่างเงี้ยตัวคุณเปิ้ลที่เซ็นสัญญาอะไรอย่างนั้นนะมันจะโดนอะไรไหมนี่ว่าเขา
ไม่โดน
เขาช่วยได้นะเขา
ลอง
เออ
ดูได้เออ
ลองคุยดี
เพราะว่าสัญญามันละเมิดอ่ะเออ
ลองดูได้ ลองดูได้แต่ว่าคิดว่าไม่ควรเงียบเพราะถ้าเห็นอยู่ตามตา
ใช
ๆ
่
นึกออกไหม
อืมใช่ยังไงก็ต้องบอกบอกแม่คนนั้นก่อนนะ
ค่ะจริงแหละค่ะคือสงสารเด็กอีกคน
สมมติเห็นปกป้องโดนทำร้ายอย่างเงี้ยนี่ก็ต้องพูด
ใช่
กูลุย
สิ
ยังไงก็ต้อง
สุดกู
ใช่
บอกเออ
ลุยสุดเพื่อเด็กคนอื่น
เออ
เอางี้ยิ่งทำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีกับเด็กๆคนอื่นๆมากเท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือถ้ากลัวเรื่องกฎหมายสมมติบอกแม่ด้วยปากเนี่ยแหละให้เขาเข้าไปดูอ่ะ
อืม อืม
ยังไงเขาจะได้หา
แล้วเราจะเรารู้จักแม่เขาไหม
หาทางหนีทีไล่อ่ะ
ไม่เคยเห็นคุณแม่เขาค่ะแต่ว่าถ้าเห็นน้องคนนั้นอ่ะจะจำได้ว่าน้องคนนั้นคือคนไหน
แล้วในความคิดแม่เปิ้ลแม่เปิ้ลจะทำอะไรต่อไปไปดักรอเขา
ก็มีไปแบบแอบส่องบ้างค่ะอยากเห็นแล้วก็แบบ อยากให้เขาดูคลิปว่าโอเคไหมกับแบบที่ลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะถ้าเอาให้เขาคิวครับดูอ่ะเขาอ่ะ
ก็คืออยากจับ ใช่
ก็ต้องไม่ยอม
เขาไม่ยอม
ไม่โอเคอยู่แล้ว
อืมใช
แน่นอนเออ่
แหละ มันผิดไปหมดเลย ไม่ไม่ไม่ควรปล่อยให้เปิดกิจการอยู่ได้เลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
แม่เปิ้ลเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
เออ
ฉันลากออกมาตบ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 ซ้ายตบขวาตบ
โห หนักมากเลยอะ
อืม
ย้อนเหงือก
นะคะ
ถ้าจริงๆควรถึงตำรวจนะ
ไม่ก็ถึงเออจริงๆมันต้องตำรวจ
ใช่
จริงๆต้องถึงตำรวจแล้วคนนั้นต้องออกภายในวันนั้นน่ะ
เพราะว่าเออมันโดนจับด้วยนะ
มันต้องออกแล้วมันต้องแบบ
ไม่มันต้องโดนด้วยนะข้อหา
มึงจะทำงานตรงนี้
ใช
ทำเอ่อทำ
ไม่ได้อีก
่มันมันต้องทำงานแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ร้าย ทำร้ายเด็ก
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
คุณแม่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะ อัปเดตหน่อยจากวันนั้นที่เราเอาลูกออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกไหม
ครับ
ก็หวังว่าจะเจอผู้ปกครองคนนั้นเหมือนเดิมแล้วค่ะแต่ว่าด้วยความมันไม่ไม่ได้ไปทางนั้นเท่าไหร่แล้วเมื่อวานล่าสุดเลยก็คือคุณแม่เอาน้องไปฝากที่เนอร์เซอรี่ใหม่ค่ะแล้ว
อืม อ่า
อ่า
ก็
อ่า
ค่ะ
พีก็กลมมากพี่เลี้ยงคนนั้นมาสมัครงานที่ที่เนอร์เซอรี่ใหม่ที่คุณแม่พาน้องไป
จริงปะเนี่ยตามมา
ฮะฮะ
อีกคนเดิมที่บีบหัวเด็กแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ
โอ้แล้วทำไงอ่ะ
เหรอ แสดงว่าเขาโดนไล่ออกจากที่เก่า
อ๋อ ใช่ใช่โดนล้อจากที่นู่นแล้ว
อ๋อน่าจะยังค่ะเพราะเมื่อเมื่อวานอ่ะคุณแม่เพิ่งเอาเนิร์สเอาน้องไปเนิร์สที่ใหม่วันแรก
อ่า
แล้วทีนี้เหมือนพี่เลี้ยงคนนั้นนะคะเขาไปฝึกงานไปทดลองงานที่เนิร์ส อันนั้นอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วเสร็จแล้วทีนี้เหมือน
โอ้ อาทิตย์ที่แล้วอ่า
คุณแม่เล่าให้เจ้าของเนิร์สที่ใหม่อะค่ะฟังว่าเออน้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้มานะก็
อืม
ค่ะ
อืม
คือเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเหมือนประมาณว่าเขาก็สัมภาษณ์ที่เนิร์สอะสัมภาษณ์พี่เลี้ยงคนนั้น
อืม
สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเขาก็บอกว่ามาจากเนิร์สตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อือหือ
เขาก็เลยืเอ๊ะเขาก็เลยเหมือน
ม
แมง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 อ่าฮะค่ะ
ถาม ถามใช่ค่ะว่ามีน้องชื่อนี้จะมาอยู่ที่นี่นะวันจันทร์ก็คือเมื่อวานแล้วก็
อืม
อืม
ประมาณว่าเขาก็สะอึกนิดนึงอะค่ะแล้วเขาก็บอกอ๋อเขาบอกว่าอ๋อเขาเคยเลี้ยงน้องมาหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาคงไม่คิดว่าคุณแม่จะเล่าพฤติกรรมเขาให้ที่เนิร์สใหม่
โอ้
อืม
ฟัง
อืมอืม
ที่เนิร์สใหม่ก็เลยถามว่าใช่หรือเปล่าใช่เราไหมที่ไปทำกับน้องแล้วก็เด็กอีกคนนึงตามที่คุณแม่
อืม
อืม
เห็น
โอ้
ค่ะ
แล้วเขาก็เขาบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาบอกไม่ใช่
อ่าแล้วเขา อ่า
เขาบอกว่าเหมือนเขาบอกว่าเหมือนคุณแม่โวยวายเกินไปว่าเขาไม่ได้ทำเด็กขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เสร็จแล้วเจ้าของเนิร์สเขาก็เลยบอกว่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมถ้าไม่ได้ทำจริงจะได้คุยกับคุณแม่เขาว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
อืม อ่าว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอ่าอ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไง
เขาก็ไม่เล่าค่ะแล้วเขาก็ไม่มาอีกเลยตั้งแต่วัน
อ่าก็
พฤหัสที่แล้ว
ก็ ก็
รู้ตัวแหละ
แล้วก็
<clears throat>
ชัดเจนโอ
<laughs> ใช่ค่ะน่าน่าน่าจะใช่พอดีเจ้าของเนิร์สเมื่อวานเขาโทรมาอ๋อก็เลยถามว่าใช่ชื่อนี้ไหมก็อ๋อใช่
้ย
โอ้โหจังหวะแบบ
ค่ะก็เลยว่าอย่างนี้เขา
จังหวะแบบ
โป๊ะเชะสุด
แล้ว แล้วโอ้โหก็คือแม่ไปเห็นโดยบังเอิญว่าเขามาที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเหรอฮะมาที่เนิร์ด
แม่แม่ยังไม่เห็นค่ะแต่ว่าอ่าเจ้าของเนิร์สเขาโทรมาถามก่อนว่าใช่คนเดียวกันไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ๆข้อมูลที่ อืม เพราะว่าเขาเขารู้ไงเออเพราะเขารู้
อ๋อโอ้ก็บุญรักษานะที่ ไอ้เนิร์ดใหม่ก็ยัง
ยังไม่ได้รับ
ละเอียดรอบคอบนะเออ
ใช่ ยังแบบมีข้อมูลจากคุณแม่ก่อนนั่นน่ะ
ใช่
แสดงว่าอย่างเงี้ยนางตะเวนนางตะเวนไปสมัครตามเนิร์ดใหม่แล้วสิ
ใช่ใช่ค่ะแต่เขา
จริงๆเย็นนี้เป็นบุคคลอันตรายนะ
ใช่ ใช่
ที่เนิร์ด
อืม
จริง
ใหม่ต้องไม่รับนะ
ใช่
คุณแม่มองว่าเขาคงโดน จากเนิร์สเก่าว่าเตือนนะคะคงเตือนแล้วเขาอาจจะไม่อยากอยู่แล้วอาจจะมีผู้ปกครองเห็นคลิปหรือเปล่าหรืออะไรประมาณเนี้ยเห็น
ย้ายซะย้ายดีกว่า
เหมือนว่าอาจจะมีผู้ปกครองดูกล้องก็เลยแบบจะรีบหนีออกก่อนคิดว่านะคะแต่ว่าแต่
เออ
อืม
อืม
ว่าก็ไม่มั่นใจประมาณนี้
ๆหนี หนีไปที่ใหม่ก็ไปทำที่ใหม่อีกสันดานคนน่ะ
ก็ใช่มันอยู่ที่คนแล้วเนี่ย
ใช่
เออ
อืม
แล้ว
อีนี่ก็งานอื่นก็ไม่ไปทำเนาะ
ก็เลย
เนาะเออเนี่ยกำลังคิดเหมือนกันอีนี่
อืม ไม่ก็เด็กมันไม่มีปากไม่มีเสียงไง
จริงเนอร์เซอรี่ควรจะส่งแบบเหมือนนะอีเมล
กระจายเนาะ
มีใบเนาะ
กระจ
เออ
เมล
ายว่าเออ
มีรูปเนี้ยว่าบุคคลเนี้ยเป็นบุคคลที่แบบ
อันตรายอย่ารับ
ไลน์ไลน์เลยอะไรก็ถึงกันได้นะแหม
อันตราย
แต่ฉันส่งได้นะ
เออ
ฉันส่งให้ได้
เดี๋ยวคุยกับแม่เปิ้ลหลังหลังไมค์นี่เขามีไอดีไว้อยู่แล้ว ไอ ดี หลุมไว้ไว้ไว้ส่ง
<laughs>
ไว้ส่งพวก จดหมายลูกโซ่อะไรพวกนี้เอ่อ
โรงเรียนตางๆอะไรอย่างเงี้ยอย่ารับฉันส่งให้โรงเรียนลูกฉันก่อนเลยเอออย่ารับ
เออเออโอเค
อ่ะอันนี้
อันนี้ก็คือเรื่องราวอัปเดตล่าสุดของแม่เปิ้ลเนาะ
แต่ว่า
ค่ะก็คือทางเนิร์สที่นั้นก็คือไม่รับพี่เลี้ยงคนนี้
ค่ะ
โอเคโอเค
แต่มีเรื่องนึงที่ชาวพุทธน่าจะอยากรู้ก็คือเรื่องเด็กคนนั้นน่ะตอนนี้คือคุณผู้ปกครองก็น่าจะยังไม่รู้
อืม
ยังไม่รู้อยู่ดียังไม่ได้เจอ
อืม
อืมมันไม่เจอ
ตัวกัน ก็ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นอีกนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็หวังว่าให้คน
ครับ
ขอบคุณ
นั้นน่ะโดนนางโดนไล่ออกจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ส่ง
ตอนตอนที่เขาทำร้ายเด็กอ่ะมันไม่มีคนอื่นใช่ไหมคะมีแค่เขาคนเดียว
ข้อความ
ใช่ค่ะเขาทำในห้องค่ะเป็นห้องเด็กไซส์ขวบนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่ในห้องกับเด็กอีกสองคน
อืม
แม่เปิ้ลได้ลองไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ไหมคะมันจะมีคนให้ความเห็นว่าเหมือนว่าแม้ว่าเราจะทำสัญญากันแล้วก็ตามแต่ว่าถ้าด้วยตัวคลิปหรือตัวอะไรเงี้ยมันผิดกฎหมายมันละเมิดสิทธิเยาวชนขึ้นมาเด็กเยาวชนขึ้นมาอะไรเงี้ย
เราเปิดเผยได้
อืม
ใช่เราเปิดเผยได้
อ๋อ
อันนี้มีคน
ไม่มีความผิดนะแม่นะ
มันมีมันมีคนให้ความเห็นมาแม่เปิ้ลลองไปอ่านดูนะคะอันนี้เพราะว่าเขาอาจจะเป็นห่วงเด็กอีกคนหนึ่งกัน
อืม
อืมตอนนี้ลูกแม่เปิ้ลน่ะรอดแล้วแต่เด็กคนนั้นน่ะยังไม่รอด
เออ
อืม
นะ
เขาก็อยากช่วยเด็กคนนั้นกัน
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวจะแอบไปดูค่ะเดี๋ยวจะ
ใช่กรุ๊ป
ค่ะลองดู
อืม
ลงกรุ๊ปไลน์แม่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออลองดูซิว่ามีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ยัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยืมมือหอมจัดการให้ก็ได้นะคะ
อืม เออส่งมาให้พี่หอมก็ได้ครับ
อืม
แม่ก็ไม่ผิดแหละ
อืม
ใช่เพราะแม่ไม่ได้เป็นคนทำ
ใช่
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ